สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะ ในวิดีโอนี้ครับท่านผู้ชมครับสถานีมวยปล้ำของเราจะนำเรื่องจริงจากเบื้องหลังของนักมวยปล้ำในสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะมาให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าเบื้องหลังของนักมวยปล้ำนะครับผมหรืออะไรก็ช่างเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำเนี่ยครับในเรื่องของหลังฉากเนี่ยมักเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากอยู่เสมอนะครับผมและบางทีเนี่ยก็อาจเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงกันก็เป็นได้นะครับโดยเชื่อว่าหลายท่านนะฮะที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยก็คงจะเคยมีประสบการณ์แอบงีบหลับในระหว่างเวลาทำงานกันมาบ้างนะฮะหรือเวลาที่ต้องรอทำอะไรนานๆก็แน่นอนว่าคงจะอยากหาที่สงบสักแห่งนะครับผมเพื่อนอนรอนะฮะเรื่องนี้นะฮะก็คงจะเป็นสัจธรรมสำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับรวมถึงสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำชื่อดังอย่าง The Undertaker ก็เคยมีประสบการณ์แอบงีบหลับระหว่างที่รอทำงานนะครับผมเพื่อออกไปขึ้นปล้ำบนสังเวียนมวยปล้ำเช่นกันนะฮะ ทว่าครับท่านผู้ชมครับสถานที่ในการมางีบหลับของชายผู้นี้นะครับผมคงจะแปลกไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะฮะและก็เรียกได้ว่าไม่เหมือนใครเป็นแน่แท้เพราะ Undertaker นะครับผมมางีบหลับอยู่ในโลงศพครับท่านผู้ชมครับใช่ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกนะครับผมแอบมานอนในโลงศพนะครับจริงๆครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องราวนะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันต่อนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังกันต่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจเสื้อสุดพิเศษลวดลายเฉพาะของสถานีมวยปล้ำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับหากต้องการมีไว้สวมใส่กันสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับโดยเนื้อผ้านะฮะเบานุ่มสวมใส่สบายนะครับมาพร้อมกับลวดลายสุดเท่อย่ารอช้าครับรีบเลยครับผมมีจำนวนจำกัดนะฮะและมีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยถึงบ้านท่านแน่นอน กลับมาที่เรื่องราวของการแอบงีบหลับของสุดยอดตำนานผู้นี้กันต่อนะฮะ โดยตัวของ Undertaker นะครับผมเคยเปิดอกเล่านะครับผมซึ่งก็ได้กล่าวไว้ด้วยใจความว่าในตอนนั้นเนี่ยผมในระหว่างที่จะต้องรอเพื่อออกไปปล้ำบนสังเวียนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างนานและก็เลยอยากจะหาที่สงบสักแห่งเพื่องีบหลับและรอให้ถึงเวลาตอนนั้นผมเดินไปพบกับโลงศพนี่แหละ ซึ่งท่านผู้ชมครับต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าโลงศพที่อยู่หลังเวทีมวยปล้ำนะครับผมไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ เพราะว่านะฮะหลายๆครั้งนะครับก็มักจะใช้โลงศพเนี่ยนะฮะเป็นส่วนประกอบของแมตช์การปล้ำในกติกาแมตช์ casket นะครับผมซึ่งก็เป็นทีมงานทางสมาคมนี่แหละนะครับที่เข็นมาวางนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยผมก็เดินเข้าไปพบกับโลงศพ แล้วผมก็คิดว่าใช่เลยนี่ผมต้องเข้าไปนอนในนี้เดี๋ยวนี้เลยผมจะงีบหลับไปจริงๆมันไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่หรอกรวมถึงผมเองก็คุ้นชินกับโลงศพมาตั้งแต่เด็กแล้วชีวิตของผมนั่นนะผูกพันกับสิ่งนี้ตอนเด็กๆก็เคยแอบเข้าไปนอนบ่อยๆซึ่งผมก็คิดว่าคงเป็นสถานที่ที่หลับสบายที่สุดสำหรับการงีบหลับจริงๆผมงีบอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมาสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ทุกคนที่นั่นเนี่ยตกใจกันมากทั้งทีมงานนักมวยปล้ำหลายคนในตอนนั้นเข้ามาลายล้อมดูว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนดูท่าทีแตกตื่นผมลืมตาแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งจากนั้นผมก็บอกว่าผมสบายดีแล้วผมก็ลุกขึ้นออกจากโลงศพแล้วก็เดินไปทำงานต่อ ซึ่งในตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ Undertaker เนี่ยลุกขึ้นไปนะครับและเดินออกจากตรงนั้นไปเนี่ยนักมวยปล้ำนะฮะหลายๆคนรวมถึงทีมงานต่างก็พากันมองแบบงงๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะก็สถานที่นอนนะครับมันก็ช่างแปลกไม่เหมือนใครสักขนาดนั้นก็จะให้ทำยังไงได้นะครับจากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาเหล่าทีมงานนะฮะและนักมวยปล้ำมากมายพากันตกใจแตกตื่นไปกับสิ่งที่เห็นนะฮะคงจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะปกติในโลงศพนี้นะฮะก็ใช้เฉพาะในแมตช์การปล้ำพิเศษเท่านั้นไม่ได้มีไว้ให้ใครมานอนรอนะครับท่านผู้ชมและนี่แหละครับคือเบื้องหลังที่เกิดขึ้นหลังฉากของเหล่านักมวยปล้ำนะครับซึ่งก็แน่นอนว่ามักจะมีเรื่องแปลกๆฮาๆแบบนี้หรือเรื่องต่างๆที่คนทั่วไปอาจจะไม่ทราบกันนะครับผมซึ่งก็เป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งในการทำงานของนักมวยปล้ำนั่นเองครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับ Undertaker ครับที่มีสถานที่มากมายให้ตั้งเยอะแยะนะครับให้ไปนอนพักนะครับดันมาเลือกจะมางีบหลับอยู่ในโลงศพครับถือว่าสุดยอดไปเลยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับและความฮามันก็คือ Undertaker นะฮะหลายๆครั้งเขาก็เคยเปิดตัวด้วยโลงศพอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เขาก็คงจะคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีนะครับผม character ของ Undertaker ความเป็น Dead Man หรือน้าผีเนี่ยนะฮะที่ชาวไทยมักเรียกกันเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้เขากับโลงศพเนี่ยนะฮะก็อยู่คู่กันมาบ่อยแล้วในวงการมวยปล้ำนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีนะฮะเมื่อเราได้ทราบกันเนี่ยนะครับว่าทางหลังฉากเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์กับโลงศพที่ก็ แน่นแฟ้นกว่าปกติสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ ท้ายนี้นะฮะหากท่านใดสนใจติดตามข่าวสารบทความและสื่อความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำสามารถเข้าไปติดตามได้เลยครับในช่องทางที่เห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับถ้าอย่างไรก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากสวัสดีครับผม